สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในช่องของ JJ พระบ้านนะครับ EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 136 แล้วนะครับ วันนี้ก็มีพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันนะครับ มาให้พี่ๆชมกันทั้งหมด 30 รายการนะครับ พระทุกองค์นะครับ ตรงตามรูปทุกรายการนะครับ จัดส่งฟรีทั้งระบบโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ไม่สะดวกโอนเงินนะครับ สามารถรอจ่ายเงินพี่ๆไปรษณีย์ที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ทางเราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะครับ พี่ๆท่านไหนอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าโทรสอบถามนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ 061-445-5000 นะครับ วันนี้เราก็มารับชมรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ เป็นพระปกเชียงแสนนะครับ เป็นเนื้อชินลงทองเก่าๆแบบนี้นะครับ เลี่ยมกรอบเงินลงเลี่ยมกรอบเงินขึ้นมือนะครับ ราคาแบ่งปัน 1,200 บาทนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับ ทองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ รายการที่ 1 นะครับ ด้านหลังเป็นเนื้อชินนะครับ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดชอบนะครับ สามารถโทรมาปิดได้เลยนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่ 2 นะครับ เป็น หลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี้ไก่นะครับวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยานะครับ จะเป็นเนื้อหม้อดินเผานะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อจะออกแดงๆนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆที่ 500 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา 500 บาท หลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่วัดบางนมโคนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ รายการนี้นะครับ ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ เป็นพระกิ่งตอกลายดอกพิกุลนะครับ ปลุกเสกที่วัดบวรนิเวศนะครับ เป็นเนื้อเปียกทองคำนะครับ ตอกลายดอกพิกุลเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับ นิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนนะครับ พิมพ์ฐานบัวนะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆที่ 700 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา 700 บาท ตอกโค้ดร่ำรวยและมั่งมีนะครับ ชื่อมงคลนะครับ ตรงนี้ตอกว่าปาวเลศร5นะครับ ที่ก้นตอกหมายเลขมงคลนะครับ 789 นะครับ เป็นเนื้อเปียกทองคำนะครับ แบ่งปันพี่ๆที่ 700 บาทเท่านั้นนะครับ รายการที่ 3 ไปต่อกันที่รายการที่ 4 นะครับ รายการที่4นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับลงทองเก่าๆแบบนี้นะครับ ลงทองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆที่500บาทเท่านั้นนะครับราคา500บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา500บาทเท่านั้นนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่5นะครับ เป็นครุฑเปียกทองลงยานะครับ หลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับ รายละเอียดครุฑชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อเปียกทองลงยานะครับรายการที่5นะครับ แบ่งปันพี่ๆที่700บาทเท่านั้นนะครับราคา700บาท ด้านหลังเขียนว่าวัดโพทองนะครับ มีโค้ดตอกตรงนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยแบ่งปันพี่ๆที่700บาทเท่านั้นนะครับ ครุฑหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับ ไปต่อกันที่รายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปี2503นะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับลมดำเดิมๆนะครับมีผิวประหลอดให้เห็นนะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆที่500บาทเท่านั้นนะครับราคา500บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดตาคมๆนะครับรายละเอียดคมชัดนะครับ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่500บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังยันยังดูคมดูชัดแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลย ไปต่อกันที่รายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับเป็นพระแก้วกุฮอดนะครับแกะจากหินจุยเจียนะครับสีม่วงนะครับราคาแบ่งปันนะครับที่600บาทเท่านั้นนะครับ ราคา600บาทเป็นพระแก้วกุฮอดนะครับสีม่วงนะครับถือว่าเป็นสีหายากนะครับ ราคาแบ่งปันพี่ๆที่600บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับรายละเอียดการแกะสวยชัดเจนนะครับ ถือว่าราคาแบ่งปันเลยนะครับราคานี้ ท่านใดชอบนะครับสามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงรุ่นแรกนะครับวัดหนองกระโดนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นเหรียญดังเมืองนครสวรรค์อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆที่600บาทเท่านั้นนะครับราคา600บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังยันคมๆแบบนี้นะครับ ปี 2470 นะครับ ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกในงานฉลองศาลาวัดหนองกระโดนนะครับ ตัวหนังสือยังดูคมดูชัดนะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทเท่านั้น ไปต่อกันที่รายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ รายละเอียดยังดูคมดูชัดแบบนี้นะครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณนะครับ ราคา600 บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันพี่ๆที่600 บาท ด้านหลังยันยังดูคมดูชัดนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นพระที่สวยคลาสสิกองค์หนึ่งเลยนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่ 10 นะครับ รายการที่ 10 นะครับ เป็นหลวงพ่อชินราชพิมพ์ใบเสมาพิมพ์ฐานสูงนะครับ กวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นเนื้อทองดอกบวบแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่500 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา500 บาท ขอโทษครับ หลวงพ่อชินราชพิมพ์ใบเสมานะครับ ราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเนื้อทองดอกบวบนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่ 11 นะครับ รายการที่ 11 นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ มวลสารชัดเจนเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับฐานแซมนะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่500 บาทเท่านั้นนะครับ หูใบสีด้วยนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ราคา500 บาทเท่านั้น ด้านหลังมีรอยปูไต่ตามตำรานะครับ รายการนี้ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ราคาแบ่งปันที่500 บาทนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่ 12 นะครับ รายการที่ 12 นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆนะครับ แต่ดูหนุบนุ่มมากเลยนะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นนะครับ รายการที่ 12 นะครับ รายการที่ 12 แบ่งปันที่500 บาท จะส่องเนื้อให้พี่ๆชมกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ มวลสารชัดเจนนะครับ ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย1องค์เลยนะครับ ราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่ 13 นะครับ เป็นพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ด้านข้างฝังตะกรุดทอง2ดอกนะครับ เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารใหญ่นะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกวัดละหารไร่นะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่600 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับ พิเศษฝังเขี้ยวหลวงพ่อปานนะครับ เขี้ยวหลวงพ่อปานนะครับ นี่ครับสภาพสวยสมบูรณ์เดิมๆเลยนะครับ แบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา600 บาท ไปต่อกันที่รายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับ เป็นเหรียญปราบฮ่อนะครับ เสด็จพ่อร5นะครับ นี่ครับ เขียนว่าจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะครับ นี่ครับ เครื่องยศคมๆแบบนี้นะครับ เส้นผมคมๆนะครับ มีห่วงห้อยเดิมๆนะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่700 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นขอบกระบอกนะครับ ขอบกระบอกนะครับ มีโค้ดภาษาอังกฤษตอกนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นทรงช้างนะครับ เขียนว่าปราบห่อนะครับ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่700 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา700 บาท ไปต่อกันที่รายการที่18นะครับขอโทษครับ รายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือใหญ่นะครับ นี่ครับพิมพ์หลังหนังสือใหญ่นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ใบหน้าคมๆแบบนี้นะครับ ผิวโลหะเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่500 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา500 บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ราคาแบ่งปันทุกท่านที่500 บาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับ เป็นหลวงพ่อคงนะครับ กุเก่านะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ พระคงกุเก่านะครับ เนื้อแดงหายากนะครับ นี่ครับ พิมพ์คมชัดนะครับ แบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา500 บาท พระคงกุเก่าจังหวัดลำพูนนะครับ นี่ครับ เม็ดแร่คมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ หายากนะครับ เม็ดแร่แบบนี้ ราคาแบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา500 บาท นี่ครับโพคมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับ วัดคงคารามนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ มาพร้อมห่วงห้อยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ นี่ครับ รายละเอียดยังดูคมดูชัดแบบนี้นะครับ ราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ ยันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันที่500 บาทเท่านั้น ราคา500 บาทเองนะครับ ถือว่าราคาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับเป็นเม็ดขนุนนะครับเม็ดขนุนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนื้อดินนะครับ ราคา500บาทนะครับเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อดินแบบนี้นะครับถึงยุคแน่นอนนะครับ นี่ครับ ราคาแบ่งปันที่500บาทเท่านั้นนะครับราคา500บาท เนื้อดินแก่งๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับมีหมัดไฟด้วยนะครับถือว่าหายากนะครับ ราคา500บาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อทองแดงรุ่นแรกนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ มีคราบขี้เบ้าเดิมๆนะครับคราบขี้เบ้าในการหล่อพระนะครับ ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆที่700บาทเท่านั้นนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญรุ่นแรกนะครับรายการที่19ด้านหลังมีรอยจานหลวงปู่บุญแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับห่วงสวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันพี่ๆที่700บาทเท่านั้นนะครับราคา700บาท สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับเป็นพระรอด วัดมหาวันนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ นี่ครับใบโพคมๆนะครับ รายการนี้นะครับพิเศษนะครับมีหน้ามีตาชัดเจนนะครับ ถือว่ารายการนี้สภาพสวยเลยนะครับ ราคาแบ่งปันพี่ๆที่500บาทเท่านั้นนะครับราคา500บาท นี่ครับด้านหลังถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีชำรุดหักบิ่นนะครับ ถือว่าราคาแบ่งปันกันเลยนะครับ500บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ คมๆทุกจุดเลยนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับมีเม็ดตาคมๆนะครับริ้วจีวรชัดเจนนะครับ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่600บาทเท่านั้นนะครับราคา600บาท นี่ครับมีรอยตะไบเก่าๆนะครับนี่ครับรอยตะไบเก่าๆนะครับ ด้านหลังคอ4เส้นนะครับ ราคาแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นนะครับราคา600บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่22นะครับ รายการที่22นะครับ เป็นเหรียญพระครูชุ่มเจ้าคณะหมวดนะครับปี2486นะครับ เหรียญดังเมืองราชบุรีนะครับ รายการนี้นะครับราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังยันยังดูคมดูชัดแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่500 บาท ไปต่อกันที่รายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับเป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์10 เอกนะครับตรงนี้จะมี3เส้นนะครับเรียกว่าพิมพ์10 เอกนะครับ เป็นเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ มีลาขึ้นตามธรรมชาตินะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่500 บาทนะครับราคา500 บาท ด้านหลังมีเม็ดแร่ชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา500 บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับราคา500 บาท ไปต่อกันที่รายการที่24นะครับ รายการที่24นะครับเป็นหลวงพ่อพรหมฟ้าผ่านะครับ วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นเนื้อสีน้ำตาลนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่หายากของหลวงพ่อพรหมนะครับราคา500 บาทเท่านั้นนะครับรายการนี้ ราคาแบ่งปันพี่ๆนะครับ500 บาท นี่ครับรายละเอียดดูคมดูชัดทุกจุดเลยนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับรายการนี้ ราคา500 บาทเท่านั้นนะครับรายการที่24นะครับ ไปต่อกันที่รายการที่25นะครับ รายการที่25นะครับเป็นหน้ากากเสือนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับวัดศรีสะทองอ๋อขอโทษครับรายการนี้เป็นหน้ากากเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ มีเม็ดตาคมๆโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับ เหรียญหน้ากากเสือเหรียญนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่500 บาทเท่านั้นนะครับราคา500 บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับมียันคมๆนะครับราคา500 บาทเท่านั้น นี่ครับผิวโลหะเก่าๆเป็นธรรมชาตินะครับ ไปต่อกันที่รายการที่26นะครับ รายการที่26นะครับเป็นพระกิ่งพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับเป็นพระกิ่งหายากอีกหนึ่งองค์นะครับ นานๆจะได้มาทีหนึ่งนะครับพระกิ่งหลวงพ่อจาดนะครับราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา500 บาทนี่ครับด้านหลังเป็นยันอุกนะครับหลวงพ่อจาดนะครับ ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่27นะครับ รายการที่ 27 นะครับ เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโลงนะครับ เป็นเบี้ยแก้อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ เบี้ยแก้หลวงปู่รอดนะครับ ลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโลงนะครับ ราคา 600 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา 600 บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่ 600 บาทเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่ 28 นะครับ รายการที่ 28 นะครับ เป็นตะโพนหลวงพ่อพักนะครับ ตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ นี่ครับ ผิวตะโพนจะดูเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องแกะจากเขากวางเท่านั้นนะครับ เป็นเขากวางแท้นะครับ นี่ครับ ห่วงห้อยเดิมๆนะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่ 29 นะครับ รายการที่ 29 นะครับ เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ จะลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ หัวตะกรุดเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ครับหัวตะกรุดเก่าๆนะครับ รายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆที่ 700 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา 700 บาทตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ไปต่อกันรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 30 นะครับ เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะครับ มีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะครับ ราคา 700 บาทเท่านั้นนะครับ ด้ามแกะเป็นพญานาคนะครับ รายละเอียดการแกะถือว่าสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ มีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะครับ ขนาดยาว 5 นิ้วนะครับ มีรอยจานหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแกะด้านในพี่ๆชมกันนะครับ ด้านในนะครับ เป็นลายใบเสมานะครับ ลายใบเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่ครับ รอยการตอกมีดเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับ เอ้ย ราคา 700 บาทนะครับ ขอโทษทีครับ ราคา 700 บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ทางช่องของ JJ พระบ้านนะครับ ก็ให้พี่ๆชมกันทั้งหมด 30 รายการแล้วนะครับ พี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามนะครับ รบกวนติดตามให้น้องหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่ 0614455000 นะครับ พระของทางช่องของเรานะครับ เป็นพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันนะครับ ท่านไหนปิดหลายรายการนะครับ สามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนท่านไหนที่ปิด1รายการนะครับ ทางเราขอให้เป็นราคาตามที่ทางเราแจ้งไว้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ทางช่องของ JJ พระบ้านนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ